โอ้โหสามชาติทักทายก่อนเลยครับ รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าโอ้โห โอ้ โอ้โห สุดจัดครับ เสียโดม ล็อกกี้สีน้ำเงินสุดหล่อครับผม ออกไปแล้วทางหนืดๆโหดๆสายแบกตัวจริงครับ วันนี้ต้องยกให้ทีมงานนี้เลย กอการยางครับ ทีมงานกอการยาง หรือว่า ทีมงานป๋าหำนั่นเองครับ สุดจัด แต่ว่าวันนี้นะครับผม เป็นทางด้านของเจ้าโกเปโก้ นะครับมาเข้าเวรแทน รถขุดของทีมงานกอการยาง โคมาสุ สองร้อยนั้น ไปทำงานนอกอยู่นะครับเสี่ยวฟุกว่าอย่างนั้น วันนี้พิกัดของความมันนะครับก็อยู่ที่บ้านพนมดิน อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับ วิ่งงานเหมา งานแปลงใหญ่ๆครับ ได้เจ้า อ่า โกเปโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ มาเข้าเวรแทนนะครับ รถหล่อมาแล้ว ตอนนี้ครับอิสุโรบอคอป กำลังใส่ดินอยู่ สายแบกครับ สายแบกตัวจริง จัดไปเต็มที่ กดหลังกันล่วง ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว สายแบก ของแท้ ชายใหญ่ครับเสียบเข้ามา ไม่รู้ว่าทีมงานวิ่งกันกี่คันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน คันนี้คือคันที่สาม นะครับ โอ้ฝุ่นตลบออกไปเลยครับ จุดอันตรายครับก่อนจะขึ้นถนน โอ้โห โหดโหด สายแบกตัวจริง งานเหมาครับ สโลแกนของ เอ่อวงการในช่วง ปีท้ายๆมานี่นะครับไม่แบกแล้วจะแดกอะไร ขนาดแบกทุกวันยังไม่มีจะแดกเลย นะครับ นี่เป็นสโลแกน ของ วงการรถบรรทุก ในยุคข้าวยากหมากแพงครับ ช่วงนี้หวังพึ่งใครไม่ได้แล้วต้องพึ่งตัวเอง หน้าดินสวยๆครับ ขุดง่ายๆเจ้าโกเปโก้ได้จ้วงเอาจ้วงเอาเลย ปล่อยตัวไปแล้วครับ โอ้โห ท่อดังลั่นเลยครับ เอ๊ะเอาสติกเกอร์มาติดหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเจ้าหนึ่งสองศูนย์นี่มา โกเบโก้ มาร์คที ร้อยยี่สิบ หน้าดินสวยมากครับ ขุดง่ายๆเลย ช่วงเอาช่วงเอาเลยครับ ฮีโน่เมกาห้าร้อยครับ เจริญยิ่งเจริญทรัพย์ เอฟ ซี เจริญยิ่งดินด่วน นะครับสุดหล่ออีกหนึ่งคัน สังกัดทีมงานกอการยาง มาอีกแล้วครับ นี่มาเป็นคันที่ห้า เนี่ยมีเสียงหวอด้วย สายแบกต้องจัดเยอะๆกดหลังครับ เต็มแล้วปล่อยตัว ไปแล้ว เสียงเพราะมากคันนี้ เสียงเพราะมาก ออกไปนิ่มๆ สบายๆครับ โอ้ เสียฟุกขับเองเลยครับ เสียฟุกขับเองเลยคันนี้ อ้าว ขับเองทำไมขึ้นประตูฝั่งซ้าย ผมไม่ได้ขับเองครับ <laughs> เสียฟุกมากับเขา มากับทีมงานครับ นึกว่าขับมาเอง เสียฟุกสุดหล่อนะครับ เถ้าแก่ใหญ่ของทีมงาน กอการยาง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมงานนะครับ ทีมงาน คุณภาพของอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ เอาเสียโดมมาแล้ว เสียโดมมาแล้ว วันนี้รถวิ่งน้อยๆนะครับ วันนี้รถวิ่งน้อย ปกติเนี่ย ทีมงานกอกันยางนี่ต้อง ถ้ารวมสองทีมด้วยกันนี่ สิบกว่าคันนู่นแหละครับ กดหลังแล้วปล่อยตัวครับ ปล่อยตัวออกมาแล้ว สายแบก โอ้โห สุดจัด สุดจัด นี่คือคิวแรกครับ เสียโดมล็อกกี้ นี่ก็มาแล้ว วิ่งไม่ไกลนะครับ แป๊บเดียวมา ก็ นี่ครับเป็นบรรยากาศของทีมงานก.การยางนะครับ หรือว่าทีมงานป๋าหำ วิ่งงานเหมากัน อยู่ในช่วงปลาย นะครับ ปลายปลายฤดูกาลแล้ว ช่วงนี้ฝนก็เริ่มเทลงมาแล้ว ในหลายพื้นที่นี่ก็ ทำไร่ไถนากัน บางทีมงานนี่ก็หยุดกันไปแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานก.การยางนะครับ ซึ่งรถขุดนี่ก็มาเข้าเวรแทนนะครับ เจ้าโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ มาเข้าเวรแทน รถของทีมงานก.การยางเอง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ